สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรี เพนอยากมาแนะนำร้านอาหารคาเฟ่ที่ถ้าใครมาจังหวัดสระบุรีต้องห้ามพลาด อยากรู้ใช่ไหมว่ามีร้านอะไรแนะนำบ้าง ตามเพนมาดูกันเลย ร้านแรกที่เรามาวันนี้ Qoofe Cafe ค่ะ คาเฟ่ที่นี่โดดเด่นด้วยการตกแต่งที่โปร่งโล่ง มินิมอล รับแสงธรรมชาติแบบพอดี เหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือทำงานเงียบๆ เขามีมุมถ่ายรูปให้เยอะมาก มาที่นี่ได้รูปสวยทุกมุม เมนูเครื่องดื่มกาแฟก็คัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพอย่างดี คั่วหอมพิเศษ หรือจะเป็นเมนูขนมหวานที่นี่อร่อยมาก วันนี้เพนทานเลมอนชีสเค้กบอกเลยว่าเนื้อเค้กนุ่มละมุน รสชาติไม่หวานจัด กลมกล่อม เสิร์ฟคู่กับกาแฟอย่างลงตัว ใครชอบบรรยากาศชิลๆ นั่งทำงานก็ดี นั่งพักผ่อนจิบกาแฟก็เลิศ อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะคะ และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสเสน่ห์ของรสชาติอิตาเลียน ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น แวดล้อมด้วยต้นไม้ ที่ Uncle Tree ใครอยากได้บรรยากาศร่มรื่น แนะนำร้านนี้เลยค่ะ เงียบสงบเหมาะกับการพาครอบครัวมามากๆ เพราะนอกจากเขาจะมีเครื่องดื่มแล้วยังมีเมนูอาหารอร่อยๆอีกด้วย เช่น สปาเกตตี้ ซุปเห็ดหอมก็อร่อยเข้มข้น หรือจะเป็นเมนูของว่างต่างๆ ก็อร่อยไม่แพ้กัน บรรยากาศร้านนี้ดี สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ ใครมาสระบุรีต้องแวะมานะ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารอีสานไทยบ้าน ต้องยกให้ร้านนี้เลยค่ะ แซ่บยูเด้อ จุดเด่นของร้านนี้คือใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน ปรุงด้วยสูตรดั้งเดิมจากครัวอีสานแท้ๆ เมนูที่ไม่ควรพลาดได้แก่ ส้มตำไทยปูปลาร้ารสจัดจ้าน กลมกล่อม ต้มแซ่บกระดูกหมู เหลาไข่ปลาหมึก และไก่ย่างหนังกรอบ คอหมูย่าง ที่หมักเครื่องเทศอย่างดี เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้าน ใครกำลังมองหาร้านอีสาน รสชาติต้นตำรับ พร้อมบริการที่อบอุ่น แซ่บยูเด้อถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาดค่ะ มาต่อกันที่คาเฟ่อีกหนึ่งร้าน Beam Brown คาเฟ่ที่ตกแต่งด้วยโทนสีที่อบอุ่น พร้อมด้วยแสงธรรมชาติ เหมาะสำหรับการพักผ่อนอ่านหนังสือหรือใช้เวลาส่วนตัว เมนูที่แนะนำคือมัทฉะกรีนที รสชาติกลมกล่อมหอมมัน และอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยคือกรีกโยเกิร์ต เพราะเป็นกรีกโยเกิร์ตแท้ เนื้อเนียนนุ่มและดีต่อสุขภาพ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มีทั้งเครื่องดื่มและของหวานที่ดีต่อสุขภาพอีกด้วย ไปต่อกันที่ Qleen Vibes ใครเป็นสายคลีนพินพูดเลยว่าต้องถูกใจร้านนี้แน่นอน เมนูสลัดเมนูผักจัดเต็ม สลัดอกไก่คือไก่นุ่มมาก ผักกรอบสะอาดเหมือนเก็บมาจากสวนสดๆเลยอะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็จัดเมนูอาหารคลีนไปด้วยได้เลย ขอแอบกระซิบนะ น้ำผักสกัดเขาทำถึงมากนะ สายรักสุขภาพต้องมาลอง และตกเย็นวันนี้ ขอฝากท้องปิดท้ายไว้ที่แหลมทองหมูกระทะ ร้านนี้คือทีเด็ด นี่แหละคือหมูกระทะที่ถูกต้อง เนื้อหมูหมักนุ่มละลายในปาก เนื้อเน้นๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ที่นี่คัดสรรเนื้อหมูเนื้อวัวและอาหารทะเลสดใหม่ทุกวัน หมักด้วยสูตรเฉพาะ รสชาติเข้มข้น มีทั้งหมูสามชั้นสไลด์บาง ย่างบนเตาร้อนๆ กุ้งแม่น้ำเนื้อเด้งหวาน กุ้งซีอิ๊ว ปลาเผาย่างเกลือ และผักสดหลากหลายชนิด เสิร์ฟไม่อั้นพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด สูตรเผ็ดสูตรหวาน เย็นนี้อิ่มอร่อย แวะมาแหลมทองหมูกระทะได้เลยนะคะ ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ เริ่มหิวแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเก็บกระเป๋ามาเจอกันที่จังหวัดสระบุรีได้เลย